สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวลบๆนะเกี่ยวกับนักบวชนะภิกษุนะในพุทธศาสนา ที่ทำให้ชาวพุทธนะจำนวนไม่น้อยเนี่ยอาจจะรู้สึก ไม่ค่อยดีนะกับภิกษุเหล่านี้นะ ไม่ใช่ไม่ดีกับพุทธศาสนานะแต่ไม่ดีกับภิกษุเหล่านี้ นะซึ่งก็ ข้อมูลที่ออกมาก็หลายท่านเนี่ย นะบวชมานานน่ะ30 40 50ไม่รู้มี60ปีแล้วนะซึ่งก็ถือว่า บวชนะอยู่ในภาคกาสาวพัสมานานนานมากด้วยนะ ไม่ใช่เพียงแค่5ปี10ปีนะ30 40 50ปี มากกว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตอ่ะนะอยู่ในผ้าเหลืองนะบางท่านอาจจะ บวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นปุถุชนนะมีความลังเลมีความสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่แล้วนะ พอเจ้าวิจิกิจฉาเนี่ย นะมันอยู่ในปุถุชนนะมันเป็นหนึ่งในสังโยชน์3ประการนะครับที่มันอยู่ในปุถุชน ตราบใดที่ปุถุชนเนี่ยนะยังไม่สามารถที่จะฝึกฝนอบรมพัฒนาจิตใจตนเองนะ จนกระทั่งจิตเกิดการวิวัฒน์ นะเกิดอริยมรรคสมังคี นะเกิดการบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันขึ้นไปเนี่ย นะก็ไม่สามารถที่จะละทำลาย นะความสงสัยในพระรัตนตรัยนะในพระพุทธเจ้าในพระธรรมแล้วก็ในพระอริยสงฆ์ ก็เพราะว่า บุคคลที่เป็นปุถุชนเนี่ย นะยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมก็ยังไม่สามารถที่เห็นได้ แบบเดียวกันเห็นปรากฏการณ์เดียวกันนะในเรื่องของอริยสัจธรรม ในเรื่องของมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะเหมือนกับพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายนั่นเองนะก็เกิดความสงสัย คิดนึกไปก็ไม่สามารถคิดนึกได้เข้าใจได้นะครับถึงสภาวะนิพพานเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมาฟังข่าวร้ายๆนะว่าภิกษุที่บวชมาตั้ง 40-50 ปีเนี่ยยังปาราชิกไม่พอนะ จริงๆแล้วปาราชิกก็คือขาดจากความเป็นภิกษุแล้วเนื่องจากว่ามีการละเมิดพระธรรมวินัยร้ายแรง4ประการ นะคือการเสพเมถุนนะครับแล้วก็การลักทรัพย์นะครับหรือว่าเรื่องของ การฆ่ามนุษย์แล้วก็เรื่องของ การอวดอุตริมนุสธรรมนะที่ไม่มีในตนเนี่ย ก็ได้ว่าปาราชิกละจริงๆขาดจากความเป็นภิกษุไปละแต่ก็ไม่ยอมลาสิกขาคือไม่ยอมสึกออกมานะก็ยังทนฝืนอยู่ในพระเหลืองในผ้ากาสาวพัสนะ ก็ทำการหลอกลวงชาวบ้านต่อไปนะว่าเป็นผู้มีศีลมีธรรมนะเป็นภิกษุ ทำให้ความรู้สึกแบบนี้ นะหลายท่านที่เป็นชาวบ้านฆราวาสก็รู้สึกว่า มันรังเกียจนะมันก็เหมือนกับโจร ที่มาปล้นบ้านเรือนนะมาปล้นศาสนานะชาวบ้านหลายคนรู้สึกรังเกียจ อีกส่วนหนึ่งก็รู้สึกสงสัยไปด้วยในตัวนะเพราะว่าวิสัยปุถุชนมันมีความสงสัยอยู่แล้วนะในพระไตรก็สงสัยไปด้วยว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว คำสอนพุทธศาสนาเนี่ยปฏิบัติได้จริงไหม นะพระพุทธเจ้า พระสัทธรรมนะเรื่องของมรรคผลนิพพานเนี่ยมีอยู่จริงไหม นะพระอริยสงฆ์สาวกจริงๆเนี่ยที่ว่าพระอรหันต์เนี่ยมีอยู่จริงไหม นะก็เลยทำให้เขาเรียกว่าศาสนามัวหมองนะภิกษุเหล่านี้ นะซึ่งมีความประพฤติที่ผิดพระธรรมวินัยร้ายแรงถึงขั้นปาราชิกนะแล้วยังฝืนอยู่เนี่ย ให้ผู้คนไปกราบไหว้ยังที่ตัวเองเนี่ยขาดจากความเป็นภิกษุแล้วนะ ก็เลยทำให้ศาสนามัวหมองนะคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย นะพลอยมัวหมองไปนะด้วยบุคคลเหล่านี้เป็นต้นนะ แต่อยากจะฝากบอกนิดนึงนะครับนะถ้าใครที่ศึกษาพุทธศาสนามาต้องรู้มาอยู่แล้วนะว่า คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ พระองค์ไม่ได้ประทานคำสอนของพระองค์เนี่ยไว้เฉพาะนักบวชนะไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณี สามเณรหรือแม่ชีเนี่ยนะพระพุทธเจ้าไม่ได้ประทานคำสอนของพระองค์นะ ให้เฉพาะนักบวชคือภิกษุภิกษุณีสามเณรแม่ชีเนี่ยรักษานะอย่าเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นใครที่ไปฝาก พุทธศาสนานะไว้ให้นักบวชรักษาเนี่ยให้ภิกษุภิกษุณี แม่ชีสามเณรรักษาแต่ตัวเองเนี่ย ซึ่งเป็นอุบาสกอุบาสิกาซึ่งเป็นชาวบ้านฆราวาสนะอย่างเราท่านๆเนี่ยกลับไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะแม้แต่ศีลห้าก็ไม่รักษาเงี้ยจริงๆแล้วบุคคลเหล่านี้ซึ่งเป็นชาวบ้านฆราวาสแต่ศีลห้าก็ไม่รักษาทุศีลเป็นอาจินเนี่ยจริงๆท่านก็ไม่ได้แตกต่างนะ จากภิกษุ นะครับที่เป็นปาราชิกเนี่ยนะท่านก็ไม่ได้แตกต่างจากแม่ชีที่ไม่สำรวมหรือสามเณรนะที่ไม่สำรวมระวังในศีล8ศีล10เนี่ย นะเพราะฉะนั้นชาวบ้านฆราวาสที่ไม่ รักษาศีลห้านะผู้ที่ทุศีลห้าอยู่เป็นประจำนะศีลขาดอยู่เป็นเนืองนิดหรือถึงขั้นที่เรียกว่าไม่สนไม่แคร์ศีลห้าเลยนะกลายเป็นหน้าด้านไปเห็นไหมหน้าด้านในศีลห้าไปนะทำผิดศีลห้าจนอาจินเนี่ยจริงๆแล้วท่านก็ไม่ได้ต่างจากภิกษุ นะผู้ที่ทำปาราชิกแล้วก็ฝืนอยู่นะเป็นอรัชชีนะ เพราะนั้นจึงต้องขีดเส้นใต้นะครับว่าพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้ฝากไว้เฉพาะนักบวช นะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าจิตตกนะครับเมื่อฟังข่าวปาราชิก ปาราชิกก็คือผู้ที่นะเป็นนักบวช นะที่สวมเครื่องแบบผ้ากาสาวพัสตร์เปรียบเสมือนนักรบ กับกิเลสนะที่ปฏิญาณตนว่าตนเองเนี่ยเป็นภิกษุสวมผ้ากาสาวพัสตร์ซึ่งเป็นธงชัยพระอรหันต์เป็นชุดนักรบกับกิเลสเนี่ย นะแต่สุดท้ายเมื่อประกาศตนออกรบ แต่สุดท้ายก็คือไปตายคาสนามรบ นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าปาราชิกคือเป็นผู้พ่ายแพ้แก่กิเลส นะถึงขั้นปาราชิกก็เพราะว่าเป็นละเมิดนะพระธรรมวินัยขั้นร้ายแรง4ประการ นะครับก็แปลว่าจริงๆอ่ะ เหมือนนักรบที่ตายคาสนามรบไปเรียบร้อยแล้วนะโดยอำนาจของกิเลสตัณหา ในปาราชิก4ก็คือเสพเมถุน นะครับ เรื่องของการลักทรัพย์นะเรื่องของ การฆ่ามนุษย์นะครับหรือว่าเรื่องของการอวดอุตริมนุษยธรรมที่ไม่มีในตนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกันนะชาวบ้านฆราวาสที่ทุศีลห้าบ่อยๆไม่มีศีลห้านะผิดทั้งเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันการลักขโมย การลักทรัพย์นะการประพฤติผิดในกามนะครับการเบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์นะในเรื่องของ การทำสติให้เสียไปบ่อยๆนะการโกหกการหลอกลวงผู้คนเนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่ต่างจากปาราชิกเลยนะของภิกษุ นะชาวบ้านฆราวาสที่ทุศีลบ่อยๆเนี่ยมันก็คล้ายกับปาราชิกเหมือนกันนะ ก็พ่ายแพ้แก่อำนาจกิเลสในจิตใจตัวเองอ่ะ ถึงแม้ชาวบ้านฆราวาสไม่ได้สวมเครื่องแบบนักรบนะผ้ากาสาวพัสตร์เหมือนภิกษุ สามเณรนะ แต่จริงๆแล้วข้างในใจมันก็ปาราชิกคือพ่ายแพ้แก่อำนาจกิเลสตัณหาได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่า ไปตำหนิภิกษุ นะ อะไรที่มันที่นักบวชอะที่เขาปาราชิกอะ มองย้อนดูจิตใจตัวเองนะว่าจิตใจตัวเองซึ่งพ่ายแพ้แก่กิเลสตัณหา ละเมิดศีลห้าเป็นอาจิน นะแล้วก็ ยังไม่สนไม่แคร์ นะ เราก็ยังบอกว่าตัวเองเป็นชาวพุทธนะสร้างเปลือกนอกที่ดี นะว่าตัวเองเป็นคนมีศีลมีธรรมอ่ะท่านก็ไม่ได้ต่างจากภิกษุที่ปาราชิกนะ เพราะฉะนั้นชาวพุทธทั้งหลาย นะครับก็อย่าไปจิตตก นะเพราะว่าคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้ฝากไว้เฉพาะภิกษุภิกษุณีหรือนักบวช ท่านฝากไว้แก่พุทธบริษัททั้ง4นะท่านฝากไว้กับพระอริยบุคคลนะครับ4ขั้น4ประเภทก็คือพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ แล้วก็ กัลยาณปุถุชนทั้งหลายนะผู้ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นะครับผู้ที่ ปรารถนานะที่จะรักษาพระศาสนาเนี่ย แต่พึงระมัดระวังว่านะจะมี กัลยาณปุถุชนนะ บางกลุ่ม ต้องระมัดระวังให้ดี อาจจะมีความตั้งใจดีนะครับที่จะรักษาพระศาสนานะ แต่ว่าเนื่องจากว่ากิเลสตัณหามันเก่ง นะมันก็แทรกซึมเข้ามาในความนึกคิด นะกิเลสมาเนี่ยนะมันก็แทรกซึมเข้ามาในความนึกคิด นิมิตต่างๆนะก็หลอกล่อให้ กัลยาณปุถุชนเหล่านี้ ผู้ซึ่งมีความรักพระศาสนานะมีความตั้งใจรักษาพระศาสนาเนี่ย แต่ด้วยความที่ไม่รู้ไง นะเขาเรียกว่า เล่ห์กลของกิเลสตัณหาเนี่ยที่แฝงเข้ามานะที่ความนึกคิด นิมิตต่างๆเนี่ย นะบางคนก็หลงว่าตัวเองรู้นะในพุทธศาสนาบางคนก็หลงว่าตัวเองบรรลุธรรมนะเป็นพระอริยบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่งอาจจะเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เนี่ย เราก็นำคำสอนนะครับที่กิเลสมันหลอกนะในความนึกคิดเนี่ยไปถ่ายทอดสอนออกไป ก็มีการไปกล่าวตู่พระพุทธเจ้านะกล่าวตู่พุทธพจน์พุทธศาสนาก็มี นะไป ทำอริยุปวาทนะ ไปใส่ความใส่ร้ายพระอริยสงฆ์สาวกนะที่ท่านสอนถูกต้องแล้วก็มี อย่างนี้นะพึงระมัดระวัง อันนี้ต้องเรียกว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่เรียกว่าเป็นกัลยาณปุถุชนซึ่งมีความตั้งใจปรารถนาดีนะ แต่ว่ามันไม่เท่าทัน เล่ห์ นะเหลี่ยมของกิเลสตัณหาในจิตใจตัวเอง นะ ไม่เท่าทันนะครับไอ้เล่ห์เหลี่ยมของนิมิตมารต่างๆนะทั้งกิเลสมาร ในจิตใจตัวเองแล้วก็ทั้งมารภายนอกนะซึ่งเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นอมนุษย์ก็ดีนะจึงเล่าสู่กันฟังนะเตือนให้ฟังเดี๋ยวเรื่องราวอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราฟังเรื่องราวเรื่องของ พุทธศาสนา นะเห็นมีภิกษุที่บวชมานานแล้วปาราชิกแล้วเป็นอารัชชีเนี่ย ก็อย่าไปจิตตกนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้ฝากศาสนาไว้กับบุคคลเหล่านี้นะ แล้วก็ไม่ได้ฝากไว้กับเฉพาะนักบวชภิกษุภิกษุณีหรือสามเณรนะ พระเจ้าฝากคำสอนของพระองค์ไว้กับพุทธบริษัททั้งสี่ ทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาและที่สำคัญนะท่านฝากไว้กับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องจริงจัง เป็นพระอริยบุคคลนับตั้งแต่ขั้นพระโสดาบันขึ้นไป นะก็ช่วยกันรักษาพระศาสนาให้ยั่งยืน นั่นคือหน้าที่ของพุทธบริษัททั้ง4นะครับนะที่จะต้องรักษาพระศาสนา ที่จะต้องออกมาปรับแก้นะความคิดเห็นที่ผิดนะที่กิเลส แทรกสอดเข้ามานะที่เข้ามาสร้างเรื่องราวนะกัดเซาะ คำสอนพระพุทธเจ้านะมากัดเซาะ พุทธศาสนานะครับก็เป็นหน้าที่ของพุทธบริษัททั้ง4โดยเฉพาะสำคัญนะผู้ที่ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทมาถูกต้อง นะก็ต้องออกมาช่วยกันรักษา นะมาขัดสนิมเนื้อในออกไป นะระมัดระวังป้องกันนะครับไม่ให้กิเลสเนี่ยมันแทรกเข้ามานะไปตัดทอนนะคำสอนพระพุทธเจ้านะไปบิดเบือนพุทธพจน์วจนะ นะโดยเฉพาะเรื่องของพระไตรปิฎกนะซึ่งมีส่วนสำคัญมากในพุทธเถรวาทนะ ซึ่งพระเถระในครั้งการก่อนเนี่ยนะได้รวบรวมทำสังคายนามา เรียกว่าใช้แผนที่นี้ในการเทียบเคียงในการปริยัติปฏิบัติปฏิเวทได้ส่วนบุคคลปฏิบัติไม่ได้ปาราชิกออกไปอันนั้นเป็นเรื่องของบุคคล นะแต่ว่าแผนที่คำสอนพระเจ้ายังถูกต้องอยู่นะครับ เราสู่กันฟังแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ